วิธีพรางตัวให้ต้นทุเรียนไม่ให้แมลงศัตรูพืชทุเรียนจับได้ว่าเราปลูกทุเรียนอยู่จะได้ไม่ต้องมากินต้นทุเรียนของเรามีวิธีการยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่ะนะครับใครเคยสังเกตบ้างนะครับว่าการปลูกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชทุเรียนหรือว่าพืชชนิดอื่นมันจะมีแมลงนะครับแมลงศัตรูพืชทุเรียนประจำเลยก็คือปลูกปุ๊บมาทันทีไม่ว่าจะเป็นพืชอย่างปลูกพริกก็จะมีเพลี้ยมาลงทันทีปลูกทุเรียนก็จะมีไรแดงใช่ไหมครับแมลงหวี่ขาวเพลี้ยไก่แจ้อะไรเงี้ยนะครับมาทันทีมันรู้ได้ไงว่าเราปลูกพืชทุเรียนอยู่แล้วมันต้องเป็นแมลงตัวเฉพาะตัวเนี้ยที่จะมากินพืชทุเรียนของเรามันรู้ได้ยังไงทีนี้ถ้าเราอำพรางอำพรางพืชทุเรียนเราอำพรางว่าพืชทุเรียนอันเนี้ยไม่ใช่พืชทุเรียนก็คืออำพรางให้มันงงให้แมลงมันงงว่ามันไม่ใช่พืชทุเรียนมันมันคือพืชอะไรไม่รู้มันก็ไม่กินมันก็จะทำให้แมลงไม่กินไม่เข้ามาทำลายพืชทุเรียนถ้าได้แบบนี้ดีไหมถามก่อนว่าดีไหมเนาะก็คือถ้าเราทำอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือพืชทุเรียนเราไม่โดนไม่ไม่เกิดความเสียหายแมลงไม่ลงสองก็คือไม่ต้องเปลืองค่าปุ๋ยยาสารเคมีก็ไม่ต้องใช้นะครับประหยัดต้นทุนดีไหมถ้าอย่างนั้นดีนะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้ครับผมนี่เลยครับอัมเบรล่าครับตัวนี้เลยตัวนี้คือสารลดความร้อนจากแสงแดดนะครับกันความร้อนก็คือแดดร้อนๆนะครับมันกันเหมือนเหมือนครีมกันแดดคนเนี่ยก็คือทาเพื่อกันแดดพืชเนี่ยก็ฉีดเพื่อกันแดดนะครับลดอุณหภูมินะครับต้นทุเรียนได้ สี่ถึงห้า องศาทำให้พืชทุเรียนนะครับไม่เกิดอาการไหม้ burn ช่วยป้องกันเรื่อง sunburn นะครับในใบของพืชทุเรียนอ้าวแล้วทีนี้งงแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการพรางทุเรียนจากแมลงศัตรูพืชทุเรียนก็คือมันเป็นผลพลอยได้ครับถ้าเราฉีดตัวเนี้ยนอกจากจะเป็นการป้องกันแสงแดดให้กับพืชทุเรียนแล้วนะครับลดอุณหภูมิให้พืชทุเรียนได้ สี่ถึงห้า องศาแล้วนะครับยังช่วยนะครับพรางนะครับก็คือพอฉีดปุ๊บเนี่ยพรางตัวนะก็คือมันจะเคลือบใบทุเรียนใช่ไหมทีเนี้ย พอเคลือบปุ๊บเนี่ยมันทำให้แมลงที่เป็นศัตรูพืชทุเรียนเนี่ยไม่ไม่นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือต้นทุเรียนมันก็เลยไม่กินพืชทุเรียนครับมันก็เลยไม่เข้ามาทำลายนี่ครับก็คือหลักการนะโดยที่อันเนี้ยก็คือฉีดปั๊บเนี่ยมันก็ยังสังเคราะห์แสงได้ปกตินะนะครับแสงที่เป็นประโยชน์กับพืชทุเรียนมันก็ยังเข้าปกติแต่ว่าแสง ยู วี แสงที่เป็นอันตรายกับพืชทุเรียนมันจะกันไว้นะครับสะท้อนออกไปนะส่วนแมลงมันก็ไม่นึกว่าอันเนี้ยเป็นพืชทุเรียนมันจะนึกภาพไม่ออกมันเหมือนว่าตามกลิ่นตามอะไรของมันมานะครับแต่ว่าพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะนึกไม่ออกว่าอันนี้คือพืชทุเรียนมันก็จะช่วยพรางพืชทุเรียนนะครับจากแมลงศัตรูพืชทุเรียนลงได้อันนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาเมืองไทยแรกๆเลยนะครับทำให้นะนะครับใครที่ใช้ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือหนึ่งพืชทุเรียนที่ปลูกนะครับไม่มีแมลงรบกวนสองนะครับลดการใช้สารเคมีนะครับจากการศัตรูพืชทุเรียนนะครับแล้วก็สามนะครับช่วยลดความร้อนให้กับพืชทุเรียนได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับลองดูนะครับสำหรับอัมเบรล่านะครับพืชทุเรียนนะก็สามารถทักแชทสอบถามได้นะครับแล้วราคานะครับถ้าเทียบกับฉีดสารเคมีอันนี้ถูกกว่าเยอะนะครับแล้วก็เขาเรียกกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมนะลองใช้ดูนะครับสำหรับอัมเบรล่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับในการปลูกพืชทุเรียนนะครับเป็นของใหม่เลยนะยังไม่มี สำนักไหนรีวิวมีนะโทนี่คนแรกนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ